มาถึง เดี๋ยวเบรกสองมาคุยกันต่อครับ วันนี้อาจจะไม่สนุกนะครับแต่ว่าวันนี้ลึก สักครู่ครับ
ไอน์สไตน์บอกว่าอยากให้เด็กฉลาดต้องอ่านนิทานให้เด็กฟัง เมื่อเด็กได้ฟังนิทาน เด็กจะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เด็กที่ขาดความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรง ไม่กล้าแสดงออก ขาดการเรียนรู้และการพัฒนาที่ดี ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์จินตนาการให้กับเด็กๆ ด้วยการบริจาคหนังสือภาพสำหรับเด็ก ได้ที่โครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา
วันนี้รายการประชาชน สามจุดศูนย์ คุยเรื่องศรัทธา หน้าที่ เมื่อเบรกที่แล้วผมพูดถึงเรื่องที่มนุษย์แสวงหาสิ่งที่สูงส่งกว่ามนุษย์ เพื่อที่เราจะได้ไปศรัทธาต่อสิ่งนั้นเมื่อเรามีศรัทธาต่อสิ่งนั้นเสร็จเราจะเริ่มมีหน้าที่ และเมื่อจิตวิญญาณได้ทำหน้าที่รับใช้ สิ่งที่มีศรัทธากว่าแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลายและรู้สึกถึงความเป็น มนุษย์ที่สมบูรณ์แบบเพราะมันรู้สึกครบ อิ่ม เติมเต็ม ต่อหน้าที่เพราะมนุษย์เนี่ยมันมันคือถ้าเราจะบอกมนุษย์เกิดมาเพื่อจะมีชีวิตแล้วก็ตายไปเท่านั้นเนี่ยมันดูจะแห้งแล้งมากๆโดยส่วนตัวผมไม่เชื่อสิ่งนี้ ผมไม่เชื่อว่ามนุษย์มีหน้าที่เพียงแค่เกิดมาเอาชีวิตรอดแล้วก็ไปตาย ไม่จริงผมผมไม่เชื่อว่ามันมันแค่นั้น มันมีหน้าที่อื่นแน่นอนแต่ว่าไอ้หน้าที่อื่นเนี่ยแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมองเห็นหน้าที่ของตัวเองว่าทำหน้าที่อะไร ในการทำหน้าที่อะไร แต่กลับมาเรื่องพื้นฐานก่อน ในเมื่อมนุษย์รู้ว่าตัวเองนั้นด้อย รู้ว่าตัวเองนั้นไม่สมบูรณ์ มนุษย์จึงแสวงหาสิ่งที่มีคุณค่าสูงส่ง หรือแม้แต่ค้นหาใครบางคน ที่มีความสูงส่ง เพื่อที่เราจะศรัทธาต่อบุคคลคนนั้น เป็นที่ยึดเหนี่ยว เราต้องการโอเคส่วนส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นนามธรรมมากๆนะครับอย่างเช่นในศาสนาพุทธศาสนาคริสต์เขาก็จะพูดถึงพระเจ้าพระอัลเลาะห์ใช่ไหมของพุทธก็เป็นพระพุทธเจ้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อ เพื่อที่เราจะไปผูกกับสิ่งเหล่านั้นแหละ และสิ่งเหล่านั้นเขาก็ อยู่เหนือสิ่งกว่าที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วเขาไม่ทำอะไรที่ ไม่ไปขึ้นเครื่องบินเจ็ตไม่ใช่หลุยส์วิตตองแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นจึงไม่มีกรณีการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะนี้แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเราเอาตัวเองเนี่ยไปผูกกับศรัทธาและศรัทธานั้นเป็นศรัทธาต่อบุคคล เราไปศรัทธาต่อบุคคล พอเราศรัทธาต่อบุคคลปุ๊บเนี่ย การกระทำของบุคคลคนนั้นเนี่ยก็จะมีผลนะ พอเราศรัทธาใครปุ๊บเราก็จะเราก็เรียกอะไรเรามีหน้าที่ไปรับใช้อะ หาอะไรก็ไปให้ไปถวายพูดแต่สิ่งดีๆให้ทำทุกอย่างให้ มีคนพูดว่าไปก่อนเนี่ยพระยันตระเนี่ยนะครับ สมัยก่อนเป็นออกจากฤาษีใหม่ๆนะ อยู่ที่เกาะเสม็ดอ่ะ แล้วก็มาบวชเป็นพระเนี่ยสมัยยังหนุ่มๆอยู่นี่ น่านับถือมาก พระยันตระน่านับถือมาก มีคนวิเคราะห์นะครับว่าพระยันตระเนี่ยคือแกตั้งใจเขาเขาพูดอย่างนี้อันนี้เขาชุดอธิบายนะผมข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่ทราบผมขออภัยนะแต่ว่าเป็นชุดอธิบายที่น่าสนใจผมขออนุญาตนำเรียนมาอธิบายต่อ เขาบอกว่าพระยันตระมีความมุ่งมั่นจริงๆในการที่จะแสวงหาสัจจะ แสวงหาสัจจะค้นหาความจริงของชีวิต ใช้ชีวิตเพื่อจะเดินทางค้นหาสิ่งเหล่านี้ แล้วก็มี รูปแบบการใช้ชีวิตของนักบวช ที่น่า ศรัทธา แต่ว่าเราศรัทธาใครครับเราศรัทธาคนที่ไม่ใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ ถ้าใครมันทำตัวแปลกๆนะครับใช้ชีวิตไม่เหมือนมนุษย์เราเริ่มศรัทธาแล้ว ยิ่งถ้าทำเรื่องที่มนุษย์ธรรมดาไม่ทำอะไรเงี้ยนักบวชนี่เขาใช้ชีวิตแปลกๆใช่ไหมครับ ผมขออภัยนะฮะ ไม่มีเจตนานะครับแต่ว่า ขออนุญาตวิเคราะห์ตรงนี้นิดหนึ่ง คือนักบวชเป็น คนที่ใช้ชีวิตไม่เหมือนคนธรรมดา มีรูปแบบการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป และเป็นการใช้ชีวิตที่ยากด้วยนะครับ มีศีลนะ มีข้อจำกัดมากมายและมีพิธีกรรมสารพัดเลย รวมถึงบางนิกายเนี่ย นักบวชที่เป็นชายก็ห้ามห้ามมีเพศสัมพันธ์ห้ามมีเมีย ห้ามมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มนุษย์ กับความต้องการทางเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องปกติอ่ะ แต่พอคุณเป็นนักบวชปุ๊บเนี่ยคุณไม่สามารถเป็นสิ่งนี้ได้ ถ้าคุณบวชเป็นพระไทยเนี่ยคุณทำสิ่งนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนั้นเราก็จะไม่นับถือคุณ ดังนั้นเรานับถืออะไรเรานับถือคนที่สามคนเหมือนเรานี่แหละแต่ว่าเขาทำสิ่งที่เราทำไม่ได้ เราก็พยายามอย่างพระยันตะเนี่ยพอเริ่มมีชื่อเสียงมีอะไรคนก็แห่กันไป พอแห่กันไปมากนี้อภินิหารความไม่รู้ว่าแก มันเหลิงมันคือมันก็เป็นไปได้นะเหมือนดาราดาราบางคนคนมันตอนแรกก็แบบเป็นคนธรรมดาเหมือนเราเดินกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆวันหนึ่งมีชื่อเสียงขึ้นมาก็มีคนมาโอ้โหขอถ่ายรูปมากแล้วก็ไปเริ่มลง ไปเล่นหนังออกทีวีออกเทปเวลาไปไปปรากฏตัวที่ไหนคนก็กรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยพวกดาราเนี่ยไปเดินตามห้างนี่คนก็กรี๊ดวันก่อนผมไปดูหนังในโรงหนังก็มี ดาราหนังคนหนึ่งเดินอยู่คนก็ไปกรี๊ดแบบลั่นเลยอย่างเงี้ยผมก็ เออมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้คนสำคัญผิดอ่ะ ไม่ใช่สำคัญผิดครับผมขออภัย มันผมไม่รู้เรียกว่าอะไรผมเรียกไม่ถูกแล้วแต่ว่ามันคือการทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ธรรมดานะ อันนี้มันดารานะคนมีชื่อเสียงนะ ได้หมดนะแกนนงแกนนันนักการเมืองอะไรได้หมดนะครับ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ธรรมดา แต่ว่านักบวชล่ะนักบวชเนี่ยพอคนไปกราบไปไหว้พอเดินมาก็ต้องก้มกราบไหว้อะไรเงี้ยคนที่คนกราบไหว้เยอะๆสถานะเขาก็อาจจะสูงขึ้นดูสูงขึ้น นะครับยิ่งไปสอนคนนี้ไปสั่งสอนคนนู้นคนนี้ได้เลยเนี่ยไอ้ความรู้สึกแบบไม่ธรรมดามันก็สะสมขึ้นคือมันอาจจะเกิดการที่ตัวเองก็รู้ตัวเองก็พยายามทำอยู่ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากศรัทธาคนมาศรัทธามากๆตัวเองเหลิงนะ คนมากรี๊ดผมมากๆผมก็เหลิงนะครับผมก็คิดว่าเออ ผมมันดูดีขนาดนั้นเฉลยอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นไอ้ไอ้ไอ้ศรัทธาเนี่ยมันก็โอเคมันก็ส่งเสริมกันไปนะแต่ว่า มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องแบบอ่ะอย่างเช่นกรณีหลวงปู่เณรคำเนี่ย ผมได้ยินว่าโอ้โหเวลา เวลาเขาเดินทางไปแบบไปไป ไปงานบุญที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยรถขบวนนี่ยาวเป็นกิโลนะครับ รถขบวนยาวเป็นกิโล เป็นหลายร้อยคันนะครับเป็นพันคันนะบางทริปอะเป็นพันคัน ไอ้รถยาวเป็นกิโลไม่เท่าไหร่นะครับ คอปเตอร์ฮะ มีคอปเตอร์บินมาด้วยฮะ สองลำฮะ ไม่ธรรมดานะครับ สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วมันทำเวลาเวลาขบวนหลวงปู่เณรคำไปที่หมู่บ้านไหนผมขออภัยนะครับผมเข้าใจว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เณรคำนี่มีเยอะมากนะ มีเยอะมากคนศรัทธานี่มีเยอะมากผมขออภัยที่ขออนุญาตแตะเรื่องนี้แต่ว่าผมจะไม่ไปดูหมิ่นดูแคลนกันนะครับเรื่องนี้แต่ว่าพูดในลักษณะที่ชี้ให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เวลาแกเดินทางไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเต็มไปหมด คนศรัทธาเยอะมากเลย คนที่ไม่รู้จักหลวงปู่เณรคำเห็นการเคลื่อนขบวน เห็นรูปแบบ เห็นประชาชนจำนวนมากในลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาเยอะขนาดนี้ สัญญานุภาพอะไรทั้งหลายที่แสดงบารมีที่แสดงออกมาเนี่ยมันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยมองเห็นสิ่งนั้นแล้วก็ถูกคอยโอ้โหดูสิ ถ้าหลวงปู่ไม่ดีจริงทำไมจึงมีคนมาศรัทธาขนาดนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะศรัทธามากขนาดนี้ไอ้ภาวะแบบนี้แหละครับ ไอ้ภาวะแบบนี้มันทำให้คนเนี่ยร่วมไปศรัทธาด้วยกันโอ้โหคนก็ศรัทธาก็ขอศรัทธามั่ง คล้ายๆกับทีมแมนยูนี่แหละครับ กับลิเวอร์พูลก็เหมือนกันนะแฟนบอลเหมือนกันพอคนมีศรัทธาปุ๊บเนี่ยนะครับ คนไทยเนี่ยเวลาดูบอลมันต้องเป็นแฟนมันต้องเป็นแฟนบอล อังกฤษ หรือแฟนบอลยุโรปทีมใดทีมหนึ่งแหละ แล้วเวลาเขาเขาเป็นแฟนบอลเนี่ยเขาไม่ไปเอาสโมสรเล็กๆนะครับ เขาก็ต้องเอาหาสโมสรใหญ่ๆระดับโลกอ่ะเพื่อเพราะอะไรเพราะเนี่ยมันถึงจะเจ๋งเจ๋งสุดอ่ะเขาพยายามจะหาทีมฟุตบอลที่เจ๋งที่สุดเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยไปชื่นชอบชื่นชอบไปเป็นแฟนคลับ เขาก็แสวงหาใครที่มันสุดยอดทั้งนั้นแหละ คือเราแสวงหาคนที่ไม่ เอากันถึงที่สุดเราแสวงหาคนที่ไม่ใช่คนน่ะ ที่ไม่เหมือนคน ให้ชัดก็คือคนที่ไม่เป็นคนธรรมดา อภิมนุษย์ ลึกที่สุดแล้วเราแสวงหาอภิมนุษย์เราอยากเจอคนที่ยิ่งกว่ามนุษย์ คนที่เหนือมนุษย์ เราอยากรู้จักเราอยากเราอยากเป็น ไม่รู้จะเรียกสาวกหรืออาจจะเป็นแฟนคลับเป็นผู้เป็นลูกศิษย์ผู้ชื่นชมผู้สนับสนุน สมาชิก หรือใครก็ได้ที่เพื่อไปไปอยู่ใกล้หรือบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนของเนี่ยเขายึดถือสิ่งนี้แหละ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า สูงส่ง ทีนี้เวลาใครทีนี้ถ้ามาเป็นคนขึ้นมาเนี่ยคนที่เราไปยึดติดตรงนี้คนคนนั้นเนี่ยขึ้นไปสูงจุดหนึ่งแล้วปรากฏว่ามันล่มลงมาแล้วครับ มีอยู่วันหนึ่งแล้วมันล่มลงมาจะทำยังไงพอเราชื่นชมมากๆเนี่ย นาธานอย่างเงี้ย ดาราคนหนึ่งโอ้โหน่ารักจริงๆ เด็กคนนี้ นาธานเขาเป็นคนอัธยาศัยดีพูดจาดีไปทำงานจิตอาสา แต่มาพอวันหนึ่งปุ๊บเนี่ยเพราะว่าโอ้โห ช่างเป็นคนที่ ปิ้นป้อนกล่าวความเท็จอะไรทั้งหลาย ไอ้ศรัทธาที่มีอยู่กับนาธานคนที่ชื่นชมก็เฟล อันนี้เนี่ยเป็นดารานะ แล้วถ้าเป็นนักการเมืองอย่างเงี้ยเราก็อาจจะล่มสลายกับคนในวงการการเมืองได้นะครับหลายคนก็เป็นคนที่มีแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดนะครับ นักการเมืองหลายคนเวลาไปลงพื้นที่แล้วโอ้ยแฟนคลับกรี๊ดกร๊าดเลย แต่วันหนึ่งก็อาจจะเฟลได้นะแต่ว่าอาจจะด้วยกรี๊ดกร๊าดด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ทราบได้นะครับแต่นักการเมืองก็มีนะครับก็มีมีมีอารมณ์แบบนี้อยู่เหมือนกัน ศิลปินนักการเมือง พระ ที่หนักหน่อยในเมืองไทยเลยเนี่ยก็คือเรื่องพระเพราะศรัทธามักจะไปอยู่กับอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวเรื่องอย่างเงี้ยจิตนิยม มากๆนะครับและพระนี่นะครับพอไปผูกติดกับเขามากๆปุ๊บก็เป็นการเหมือนส่งให้เขาขึ้นไปเกินกว่าที่เขา เน้นคำอาจจะเริ่มต้นด้วยความแบบ ก็เป็นพระธรรมดารูปหนึ่งนะแล้วก็อาจจะเป็นพระที่มีความตั้งใจ แต่ว่าไอ้แรงกระแสอะไรทั้งหลายมันโหมมากๆอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ที่คนเรามันถูกแรงท้าทายใช่ไหมครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับ มันขึ้นอยู่ว่าเวลาเราขึ้นไปถึงจุดหนึ่งนะมันทดสอบเป็นระดับไปอะฮะ คนที่ถูกยกขึ้นไปมากๆเนี่ยมันการทดสอบว่าคุณถูกยกขึ้นไปมากๆเสร็จแล้วคุณยังดำรงชีวิตอยู่แบบนั้นยืนดำรงอุดมการณ์หลักการนั้นอยู่ได้หรือไม่มีคนมายื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับคุณเนี่ยคุณยังสามารถรักษาหลักการนั้นได้อยู่อีกหรือไม่นะไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่มันสำคัญมาก ดังนั้นพระเนี่ยก็ถูกส่งขึ้นไปที่สูงฮะ และรูปแบบ อย่างที่ผมเรียนน่ะดังนั้นเนี่ยให้เราสังเกตให้เราระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีเรื่องเรื่องรูปแบบ ฟอร์ม และหากเราจะศรัทธาต่อสิ่งใดจริงๆศรัทธาเป็นสิ่งที่มีเหตุผลนะครับไม่ใช่มีคือเราจะศรัทธาอะไรมันก็ต้องมีเหตุผลว่าเราศรัทธานั้นด้วยเหตุผลอะไร แต่ปัญหาของศรัทธาก็คือว่าศรัทธาเนี่ยมันไม่มันไม่ค่อยอนุญาต